สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยสิบเจ็ด ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนก็ได้โชว์ศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมานะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยสิบเจ็ด ชัยชนะและความพ่ายแพ้ บนท้องฟ้าเหนือท้องทะเลสาบดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนั้นสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปที่กระแสแสงดาบขนาดยักษ์ที่มันหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศอย่างมึนงงภายใต้แสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวนั้นมีเงาเรืองแสงลึกลับสูงร้อยฟุตลอยอยู่รูปลักษณ์ของมันดูพร่ามัวมากในขณะที่พลังพุ่งออกมาโจหยวนยืนอยู่ภายในร่างเรืองแสงด้วยท่าทีสงบนิ่งไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยทั้งโลกดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งต่อมาเสียงร้องตะโกนด้วยความประหลาดใจก็ดังขึ้นเรื่อยๆ นั่นมันอะไรนะ่ะ ศาสตร์หยวนนั่นมันคืออะไรถึงได้สามารถป้องกันศาสตร์ลูกแก้วดาบกวาดปีศาจได้เหล่าศิษย์จากยอดเขาต่างๆต่างสูญเสียความสงบได้อย่างชัดเจนเนื่องจากฉากนี้นั้นน่าทึ่งเกินไปพวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าโจหยวนสามารถต้านทานการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวจากไปรี่เจอได้อย่างไรซึ่งสามารถสังหารผู้ฝึกฝนชั้นเก้าธรรมดาได้เลย นั่นคือศาสตร์ลูกแก้วดาบกวาดปีศาจเลยนะ หนึ่งในเจ็ดศาสตร์ศิลปะแห่งชางส่วนเป็นศาสตร์ระดับสวรรค์ขั้นสูงสุดของยอดเขาแห่งดาบอีกด้วยเมื่อใช้ศาสตร์นี้ทุกสิ่งควรถูกกวาดไปจนไม่อาจขัดขืนได้สมกับชื่อของมันแต่มันกลับถูกขัดขวางโดยเงาเรืองแสงลึกลับเหล่าศิษย์จากยอดเขาแห่งดาบต่างจ้องมองด้วยปากที่อ้ากว้างขณะที่ท่าทีของทั้งสองฝ่ายเปลี่ยนไปอีกครั้งความสุขของฝ่ายแรกกลายเป็นความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวในขณะที่ฝ่ายหลังเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความว่างเปล่า พวกเขาเองก็ไม่เข้าใจเช่นกันว่าทำไมโจหยวนจึงไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยหลังจากถูกโจมตีมีเพียงโจไทลูหยานและจางหยานเท่านั้นที่ดูเหมือนจะจำบางสิ่งได้เมื่อพวกเขามองหน้ากันอย่างกระทันหันความไม่เชื่อก็ฉายชัดในดวงตาพวกเขาก่อนในที่สุดพวกเขาก็พูดออกมา ร่างที่เปล่งประกายนั่น อาจจะเป็น ศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในท้องฟ้ามีเสียงครางในลำคอดังขึ้นออกมาจากรอยแยกของฟันของไปลี่เจ๋อใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัวในขณะที่ดวงตาแดงก่ำทั้งดวงของเขาจ้องไปที่เงาเรืองแสงลึกลับรอบตัวโจหยวน เนื่องจากตัวเขาเป็นศิษย์เอกของยอดเขาแห่งดาบการมองเห็นของเขาจึงดีกว่าศิษย์ทั่วไป ดังนั้นเขาจึงสามารถจดจำร่างที่ส่องแสงได้ในทันทีเมื่อร่างนั้นปรากฏขึ้น นี่มันบ้าสิ้นดีโจหยวนเจ้าเรียนรู้ศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรในเวลาอันสั้นเช่นนี้ไปลี่เจ๋อกัดฟันดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ คงได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกบางอย่างแน่แน่สีหน้าไปรี่เจอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นแท้จริงแล้วเขาก็ไม่ได้เรียนรู้ศาสตร์ลูกแก้วดาบกวาดปีศาจมาด้วยตนเองแต่ยืมความช่วยเหลือจากภายนอกเพื่อสร้างมันเนื่องจากไม่ใช่ผลจากความพยายามของตนเองล้วนๆมันจึงมีความเข้มข้นน้อยลงและไม่มั่นคงในความเห็นของไปลี่เจ๋อหากแม้แต่เขาเองก็ยังไม่สามารถเรียนรู้ศาสตร์ลูกแก้วดาบกวาดปีศาจได้ภายในสองเดือนแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่โจหยวนจะเรียนรู้ศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ดังนั้นโจหยวนคงต้องใช้ความช่วยเหลือจากภายนอกบางประเภทเช่นเดียวกันไปลี่เจ๋อหัวเราะเยาะเย้ยเยือกเย็นขณะจ้องมองไปที่โจหยวนเขาค่อยๆสงบสติหลังจากความโกรธแรกเริ่มแม้ว่าโจหยวนจะสามารถเรียนรู้ศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้แต่มีแนวโน้มว่าจะสามารถป้องกันลูกแก้วดาบกวาดปีศาจของเขาได้อย่างหวุดหวิดเท่านั้น สิ่งที่ต้องทำในตอนนี้ก็คือต้องมองหาโอกาสในขณะที่ไปรี่เจอไม่กล้าประเมินโจหยวนต่ำอีกต่อไปเริ่มมองโจหยวนเป็นคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกับตัวเขาเองสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าโจหยวนมองไปที่ไปลี่เจ๋อจากระยะไกลในขณะที่รอยยิ้มที่มีความหมายปรากฏอยู่ที่มุมริมฝีปากของเขาราวกับว่ากำลังอ่านความคิดของไปลี่เจ๋อเขาเงยหน้าขึ้นเพ่งความสนใจไปที่แสงดาบขนาดมหึมาในบริเวณที่ลึกที่สุดของแสงดาบนั้นเขามองเห็นลูกแก้วดาบสีเงินที่สั่นสะเทือนได้ซึ่งยังคงดูดซับและปล่อยพลังดาบอันน่าหวาดกลัว ลูกแก้วดาบกว่าปีศาจเหรอศาสตร์โจมตีอันน่าเกรงขามของยอดเขาแห่งดาบนี่ ช่างน่าเสียดายที่เจ้าทำให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียงเฉยเมยของโจหยวนดังขึ้นส่งไปถึงหูของไปรี่เจ๋อไปรี่เจ๋อหัวเราะด้วยความโกรธทันทีเมื่อได้ยิน คำพูดกล้าหาญอะไรเช่นนั้นโจหยวนหัวเราะเบาๆตอบรับโดยไม่สนใจด้วยความคิดแสงพรางพรายก็เริ่มปรากฏออกมาจากจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวเขา พลังลึกลับและไร้ขอบเขตแผ่กระจายออกมาจากร่างจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แม้ว่ายังคงไม่ชัดเจนแต่ก็เริ่มมีความลึกลับที่ไม่สามารถวัดได้เพิ่มมากขึ้นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ยกมือขึ้นแสงพุ่งผ่านมืออย่างกระทันหันมือที่เรืองแสงเริ่มยื่นออกมาขณะที่พุ่งเข้าหาดาบแสงราวกับสายฟ้า มือที่เรืองแสงและดาบปะทะกันขณะที่พลังลึกลับพุ่งเข้ามาแสงดาบเริ่มสลายไปอย่างรวดเร็วความกว้างแต่เดิมหลายพันฟุตถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยมือของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์การแสดงออกของไปลี่เจ๋อเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่าร่างจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะทรงพลังมากขนาดนี้ด้วยความคิดลูกแก้วดาบกว่าปีศาจก็เริ่มสั่นไหวขณะที่พลังดาบไร้ขอบเขตก็พุ่งออกไปพุ่งเข้าหามือเรืองแสงที่พยายามทำลายมัน ฟืดพลังดาบที่พุ่งเข้าใส่ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักมันเหมือนมีบาเรียแสงปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องรอบๆมือที่เรืองแสงนั้นปิดกั้นพลังดาบที่พุ่งเข้าใส่ขณะเดียวกันก็ยังคงตรงดิ่งไปยังลูกแก้วดาบสีเงินที่อยู่ตรงกลาง เจ้ากล้าไปลี่เจอตะโกนออกมาด้วยความโกรธในที่สุดก็รู้ว่าโจหยวนต้องการอะไรแต่ฝ่ามือเรืองแสงก็ยังคงสลายพลังดาบอย่างง่ายดายทำให้พลังดาบเริ่มตื่นตระหนกหลังจากคิดเรื่องนี้ได้สักครู่เขาทำได้เพียงกัดฟันและเร่งให้ลูกแก้วดาบกลับเข้าไปในร่างกายของเขาเองฟืดทันทีที่ลูกแก้วดาบเริ่มถอยกลับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวโจหยวนก็หายไปจากจุดนั้นในทันที ฟึบ มันปรากฏตัวอีกครั้งในเส้นทางการล่อถอยของลูกแก้วดาบขณะที่มืออีกข้างหนึ่งของมันยื่นออกมามือของมันขยายออกอย่างรวดเร็วสะบัดลงมาเหมือนดังภูเขาคว้าลูกแก้วดาบกวาดปีศาจ ปล่อยนะไปรี่เจอคำรามด้วยความตื่นตระหนกขณะที่เขารีบส่งความคิดออกไปก่อนให้เกิดการปะทุขึ้นของพลังดาบอรุณแรงในความพยายามที่จะฉีกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่สุดท้ายพลังอันไร้ขอบเขตได้พุ่งออกมาจากร่างของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำลายพลังดาบที่ไหลเชี่ยวกราดลงในระยะไกลร่างโจหยวนเคลื่อนไหวปรากฏตัวบนไหล่ของร่างจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มองไปทางไปลี่เจ๋อผู้มีใบหน้าซีดเผือกอย่างสงบ ปล่อยลูกแก้วดาบของข้าไปรี่เจ๋อตะโกนด้วยความโกรธรอยยิ้มเยาะเย้ยผุดขึ้นบนมุมปากของโจหยวนขณะที่เขากระทืบเท้าพลังหยวนสีทองพุ่งออกมาจากส่วนบนของศีรษะไหลเข้าสู่ร่างอันพร่ามัวของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในขณะเดียวกันเสียงของเขาก็ดังขึ้น ศาสตร์ลูกแก้วดาบกว่าปีศาจอันทรงพลังนั้นไม่มั่นคงและด้อยมากเมื่ออยู่ในมือของเจ้าไม่ผิดเลยที่จะบอกว่าเจ้าทำให้ศาสตร์นี้น่าอับอายอย่างแท้จริงเมื่อได้รับการสนับสนุนจากพลังหยวนของโจหยวนแล้วมือเรืองแสงทั้งสองข้างของร่างจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วมันปล่อยเสียงออกมาขณะที่ฝ่ามือของมันกระแทกเข้าหากันอย่างดุร้ายตึม พลังอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาทำลายล้างบริเวณโดยรอบพื้นที่ใกล้เคียงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงผู้คนนับไม่ถ้วนจ้องมองด้วยความสยดสยองในจุดที่ฝ่ามือของร่างจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นฟาดเข้าหากันลูกแก้วดาบเงินสั่นไหวอย่างไม่มั่นคงขณะที่รอยร้าวเล็กๆเริ่มปรากฏขึ้นก่อนที่มันจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในที่สุด โจหยวนนั้นได้ทำลายลูกแก้วดาบของไปลี่เจ๋อ เพลง เหล่าศิษย์ที่เฝ้าดูอยู่นับไม่ถ้วนอดไม่ได้จะอ้าปากค้างเมื่อลูกแก้วดาบเงินแตกออกโดยมีทั้งความไม่เชื่อและความตกตะลึงที่ไม่อาจบรรยายได้ปรากฏชัดในใบหน้าของพวกเขาใครจะไปคิดว่าโจหยวนจะดุร้ายได้ถึงขนาดนี้คิดดูสิว่าเขาสามารถบีบลูกแก้วดาบกว่าปีศาจของไปลี่เจ๋อจนแตกได้ต้องใช้พลังมากขนาดไหนกันถึงจะทำได้ขนาดนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบต่างตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นลูกแก้วดาบกว่าปีศาจถูกใครสักคนบดขยี้โจไทลูยาและคนอื่นๆกลืนน้ำลายพร้อมเพรียงกันดวงตาพวกเขาฉายความเคารพขณะจ้องมองร่างหนุ่มบนท้องฟ้าในขณะนี้โจหยวนช่างดูทรงอำนาจจริงๆสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนหันไปมองไปลี่เจ๋อใบหน้าไปลี่เจ๋อซีดเผือกเมื่อลูกแก้วดาบกว่าปีศาจนั้นแตกสลายอัก ในท้ายที่สุดเขาก็อาเจียนเลือดออกมาเต็มปากขณะที่พลังหยวนในร่างของเขาตกอยู่ในความปั่นป่วนเห็นได้ชัดว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสลูกแก้วดาบกว่าปีศาจเชื่อมโยงกับเขาโดยตรงเขาได้รับผลกระทบจากการที่มันถูกทำลายเลือดไหลออกมาจากมุมปากลูกตาแทบจะหลุดออกจากเบ้าขณะที่เขาจ้องเขม็งไปที่โจหยวนเขาร้องโหยหวนด้วยความโกรธ โจหยวนเจ้ากล้าทำร้ายลูกแก้วดาบของข้าแม้ว่าเขาจะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากภายนอกเพื่อฝึกฝนลูกแก้วดาบกวาดปีศาจแต่สุดท้ายมันก็จะประสบความสำเร็จอยู่ดีเขาเพียงต้องทุ่มเทความพยายามและเวลาให้กับลูกแก้วมากขึ้นในอนาคตเพื่อให้มันเสถียรมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามตอนนี้มันได้ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยโจหยวนแล้วงานหนักทั้งหมดในก่อนหน้านี้แทบจะกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยไปเลยจะไม่ให้ไปลี่เจ๋อโกรธเคืองได้อย่างไร บนท้องฟ้าโจหยวนมองลงไปยังไปลี่เจ๋อทางด้านบนจากสายตาไม่สนใจผลลัพธ์ของการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับการตัดสินแล้วในวินาทีที่ลูกแก้วดาบกวาดปีศาจนั้นแตกสลาย แม้ว่าทั้งคู่จะสามารถเรียนรู้ศิลปะชางซวนแต่ลูกแก้วดาบที่ไม่มั่นคงของไปลี่เจ๋อก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะท้าทายศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของโจหยวนได้เมล็ดพันธุ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นผลมาจากความพยายามของโจหยวนด้วยตนเองถึงแม้จะยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ลูกแก้วดาบกวาดปีศาจที่ไม่มั่นคงของไปลี่เจ๋อจะสามารถเทียบได้ ไปลี่เจ๋อ เจ้าจะถอนตัวออกไปเอง หรือว่าจะให้ข้าเตะเจ้าออกไปโจหยวนถามการแสดงออกของไปลี่เจ๋อเปลี่ยนไปขณะสายตาของเขาจับจ้องไปยังสนามรบอีกสองแห่งในระยะไกลขณะนี้ขงเซิ่งและเจ้าจูก็กำลังต่อสู้กันอย่างเข้มข้นเห็นได้ชัดว่าไม่มีทางมาช่วยเขาได้ด้วยสภาพปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะต่อสู้กับโจหยวนแววตาของเขาฉายแววหลากหลายอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมาเขาถอยกลับด้วยความเร็วสูงสุดโดยวางแผนที่จะหลบหนีโจหยวนชั่วขณะหนึ่งก่อนจะค่อยหาโอกาสมาแก้แค้นความวุ่นวายเกิดขึ้นในทันทีเหล่าศิษย์จากยอดเขาต่างๆพากันส่งเสียงร้องโวยวายด้วยความสงสัยในตอนแรกไม่มีใครคาดคิดว่าการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและไปลี่เจ๋อจะจบลงด้วยการที่ฝ่ายไปลี่เจ๋อกลายเป็นฝ่ายหนีไป โจหยวนส่ายหัวเมื่อได้เห็นร่างไปลี่เจ๋อถอยหนีอย่างรวดเร็วแสงเย็นวาบในดวงตาโจหยวนขณะที่เขากล่าวว่า ยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหมด้วยการเหยียบร่างของเขาเปลี่ยนเป็นภาพพร่ามัวขณะที่เขาพุ่งออกไปข้างหน้าจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องแสงก็มองลงมาและห่อหุ้มร่างกายโจหยวนอีกครั้งในชั่วพริบตามันปรากฏขึ้นเหนือไปลี่เจ๋อราวกับเป็นภาพลวงตาโจหยวนไม่แสดงสีหน้าใดๆขณะที่มือของเขาฟาดลงไปอย่างรุนแรงพลังมหาศาลถูกรวบรวมไว้ภายในการโจมตีครั้งนี้ซึ่งได้รับการขยายพลังโดยจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เสียงระเบิดดังขึ้นจากอากาศใต้มือขณะที่พื้นที่โดยรอบมือนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงปืดยากไปรี่เจอคำรามขณะที่พลังหยวนทั้งหมดในร่างของเขาระเบิดออกโดยไม่ลังเลในความพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะต่อต้านตุ้ม พลังโจมตีของโจหยวนนั้นชัดเจนว่าเหนือกว่าสิ่งใดๆที่ไปรี่เจอจะเทียบได้ภายใต้สภาพปัจจุบันของเขา โดยสามารถบดขยี้พลังหยวนสีเงินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายขณะที่มันเคลื่อนลงมา ปัก ฝ่ามือโจหยวนกระแทกเข้ากับหน้าอกของไปลี่เจอด้วยความดุร้าย อัก เลือดพุ่งออกมาจากปากไปลี่เจ๋อก่อนที่ร่างของเขาจะกระเด็นออกไปเหมือนลูกปืนใหญ่พุ่งลงสู่ผิวน้ำทะเลสาบเบื้องล่างตุ้ม ทะเลในรัศมีหมื่นฟุตพังทลายทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่มีร่างไปลี่เจ๋อนอนอยู่ตรงกลาง เป็นไปได้ยังไง ที่จะเป็นแบบนี้ดวงตาของเขาเบิกกว้างเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งในขณะที่พยายามยกมือทำท่าคว้าโจหยวนบนท้องฟ้าในที่สุดมือของเขาก็กราบตกลงไปบนพื้นอย่างหมดแรงจนตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถเชื่อได้ว่าเขาพ่ายแพ้ต่อโจหยวนบุคคลเดียวกับที่เขาเคยเหยียดหยามมาตลอดตั้งแต่แรกเริ่มกลับแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้มากเมื่อภาพการสนทนาตอบโต้ระหว่างเขามากมายฉายผ่านเข้ามาในใจไปลี่เจ๋อก็ตระหนักได้ว่าความเย่อหยิ่งและความดูถูกเหยียดหยามของเขานั้นน่าหัวเราะมากขนาดไหน ปรากฏการจมลงสู่พื้นดำเนินไปเป็นเวลานานพอสมควรก่อนที่น้ำโดยรอบข้างจะค่อยๆกลับมาเติมเต็มลำแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้ากวาดร่างไปลี่เจอขึ้นไปบนขอบฟ้าเขาได้ถูกคัดออกจากทะเลสาบหยวนแล้วบริเวณทั้งหมดเงียบสงัดจนแทบสิ้นสติเหล่าศิษย์จากยอดเขาแห่งดาบต่างเฝ้าดูฉากนี้ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมก่อนจะมองไปยังร่างหนุ่มที่ยืนอยู่บนท้องฟ้าในขณะนี้การต่อสู้ระหว่างศิษย์เอกทั้งสองยอดเขายอดเขาแห่งดาบและยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้รับการตัดสินแล้วผลลัพธ์เกินความคาดหมายทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่าคนที่ยืนหยัดจนถึงวินาทีสุดท้ายจะเป็นโจหยวน ความเคารพปรากฏชัดในสายตาศิษย์จำนวนมากในอดีตพวกเขารู้สึกว่าการยั่วยุของโจหยวนต่อไปลี่เจ๋อเป็นเพียงแค่ความโง่เขลาและเย่อหยิ่งผลลัพธ์สุดท้ายทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วโจหยวนไม่ใช่คนโง่เขลาแต่เป็นพวกเขาเองด้านนอกทะเลสาบหยวนยกเว้นปรมาจารย์หลิงจุนดวงตาผู้นำนิกายชิงหยางและปรมาจารย์คนอื่นๆเบิกกว้างขึ้นเมื่อเห็นไปลี่เจ๋อถูกกวาดออกจากทะเลสาบผู้นำนิกายชิงหยางถอนหายใจ คนรุ่นใหม่จะแซงหน้าเราเมื่อถึงเวลา รากฐานของศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของโจหยวนนั้นเข้มข้นมากกว่าศิลปะลูกแก้วดาบกวาดปีศาจของไปลี่เจ๋อมากดูเหมือนว่าเขาจะฝึกมาอย่างหนักปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่กล่าวชื่นชมขณะนางเหลือบมองปรมาจารย์หลิงจุนเมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้แม้แต่คนอย่างปรมาจารย์หลิงจุนก็ไม่สามารถหยุดสีหน้าของเขาไม่ให้เปลี่ยนแปลงเป็นขมขื่นได้ขณะที่เขาพูดด้วยเสียงต่ำในนิกายชางซวน เสวียนผู้เฒ่ามีความเข้าใจในด้านศิลปะชางซวนทั้งเจ็ดอย่างดีที่สุดความสำเร็จของโจหยวนในการไปถึงขั้นเริ่มต้นนั้นเป็นไปไม่ได้หากปราศจากการชี้นำของเสวียนผู้เฒ่า คนอย่างเขาจะสามารถเรียนรู้เองได้อย่างไร ผู้นำนิกายชิงหยางโบกมือและกล่าวว่าการได้รับคำแนะนำจากเสวียนผู้เฒ่าก็เป็นความสามารถของเด็กน้อยเช่นกันปรมาจารย์หลิงจุนไม่มีอะไรจะพูดตอบกลับแต่ใบหน้าของเขาก็ยังคงน่าเกลียดตั้งแต่ต้นจนจบ การต่อสู้ระหว่างยอดเขาแห่งดาบและยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้สิ้นสุดลงแล้วเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกข้าเข้าใจความเครียดแค้นของยอดเขาแห่งดาบดีจากความพ่ายแพ้ในครั้งก่อนแต่ข้าแนะนำให้พวกเขาหยุดก่อนที่จะไปไกลกันมากกว่านี้ผู้นำนิกายชิงหยางมองไปที่ปรมาจารย์หลิงจุนแม้ว่าท่าทางของเขาจะอ่อนโยนเหมือนปกติแต่คำพูดของเขากลับมีน้ำเสียงเอ่ยเตือนการที่ผู้นำนิกายชิงหยางใช้อำนาจระงับความโกรธที่กำลังก่อตัวขึ้นในยอดเขาแห่งดาบในก่อนหน้านี้นั้นถือเป็นเรื่องไม่เหมาะสมดังนั้นเขาจึงใช้ความเงียบของเขาเพื่ออนุญาตให้พวกยอดเขาแห่งดาบกระทำในทะเลสาบหยวนได้โดยหวังว่าศิษย์จะสามารถปลดปล่อยความโกรธของพวกเขาและจบเรื่องนี้ลง แต่ใครจะคาดคิดยอดเขาแห่งดาบไม่เพียงแต่จะไม่สามารถระบายความหงุดหงิดของพวกเขาได้เท่านั้นแต่ยังคงถูกบังคับให้ตกสถานการณ์สิ้นหวังเช่นนี้โดยศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เพียงไม่กี่ร้อยคนอีกด้วยและตอนนี้แม้แต่ศิษย์เอกของยอดเขาแห่งดาบก็ยังพ่ายแพ้ ดังนั้นไม่ใช่ว่ายอดเขาแห่งดาบไม่ได้รับโอกาส แต่เป็นเพราะว่าไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ได้เอง เนื่องจากเป็นผู้นำนิกาย ผู้นำนิกายชิงหยางจึงไม่สามารถปล่อยให้ยอดเขาแห่งดาบกดขี่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้ต่อไป เพราะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ยุติธรรม แม้ว่าปรมาจารย์หลิงจุนยังคงรู้สึกหงุดหงิด แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยักหน้ารับ ใกล้ๆกันนั้นผู้อาวุโสเฉินไทหยวนและผู้อาวุโสหลูซงก็ตกใจ เพราะไปลี่เจ๋อพ่ายแพ้ต่อโจหยวน เป็นเวลานานก่อนที่พวกเขาจะค่อยๆกลับมามีสติอีกครั้ง เจ้านี่เก็บสมบัติมาได้จริงๆ หลูซงถอนหายใจด้วยความอิจฉา ใครจะไปคาดคิดว่าโจหยวนจะได้เรียนรู้ศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และสามารถฝึกสำเร็จได้ภายในเวลาเพียงสองเดือน ไพ่เด็ดของเขาถูกซ่อนไว้อย่างดีเกินไป เฉินไทหยวนลูบเข่าพยายามรักษาความสงบ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถหยุดยิ้มกว้างได้ เขารู้ว่าเมื่อโจหยวนเอาชนะไปลี่เจ๋อ ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็จะกลายเป็นผู้ชนะในพิธีทะเลสาบหยวนแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้จะทำให้ยอดเขาอื่นๆรู้ว่า พวกเขานั้นไม่สามารถมองมายังยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อย่างเหยียดหยามได้อีกต่อไป ในอนาคต ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะได้รับทรัพยากรการฝึกฝนมากขึ้น และค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นยอดเขาที่เจ็ดอย่างแท้จริงในนิกายชางซวน เฉินไทหยวนจ้องมองร่างเด็กหนุ่มภายในทะเลสาบ ในขณะที่ความสุขไหลล้นออกมาในดวงตา เขารู้ว่าไม่ใช่ตัวเขาเองที่มีส่วนทำให้ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เติบโตอย่างช้าๆตลอดปีที่ผ่านมา แต่เป็นเด็กหนุ่มที่รู้จักกันในชื่อโจหยวนต่างหาก เฉินไทหยวนมีลางสังหรณ์ว่าด้วยชายหนุ่มผู้นี้ ชื่อของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะได้ยินอีกครั้งไปทั่วสวรรค์ชางซวนในอนาคต เหมือนเมื่อครั้งนั้นที่ปรมาจารย์ชางซวนเคยดูแลยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์คลืดพายุฝนกระหน่ำลงมาจากท้องฟ้า หากมองดูใกล้ๆจะพบว่าหยดน้ำฝนแต่ละหยดประกอบไปด้วยอักขระหยวน มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวเมื่อตกลงมาในปริมาณมหาศาลเช่นนี้ แม้แต่เทือกเขาก็ยังถูกบดขยี้ด้วยพลังของมัน ฟึบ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 ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา สีหน้าขงเซิ่งดูเคร่งขรึม ดาบในมือของเขาเคลื่อนไหว เปลี่ยนเป็นดาบนับไม่ถ้วนห่อหุ้มร่างกายของเขาไว้ทั้งหมด การฟันในแต่ละครั้งจะตัดเม็ดฝนนับไม่ถ้วนออกจากกัน ทำให้เม็ดฝนเหล่านั้นไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้หยดน้ำฝนเหล่านี้ไม่ได้ทำมาจากอัคราหยวนเท่านั้น แต่ยังมีพลังแห่งจิตวิญญาณอีกด้วย หยดน้ำฝนที่ตกลงบนร่างกายจะส่งผลให้จิตวิญญาณถูกโจมตี ดังนั้นแม้แต่ขงเซิ่งก็ไม่กล้าให้โดนตัวเขาเอง แม้ว่าปัจจุบันเขาจะอยู่ในค่ายกลอัคราหยวนที่เยาๆได้สร้างขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้หวั่นไหว เนื่องจากศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราบนดาบของเขา ทำให้เขาสามารถขจัดอัคราหยวนใดๆที่ขวางทางได้อย่างง่ายดาย ขณะที่เขากำลังป้องกันฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนั้น ขงเซิ่งก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังจุดจุดหนึ่งแล้วพูดว่า ถึงแม้ค่ายกลของเจ้าจะน่าเกรงขาม แต่มันก็ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อข้ามากนัก พื้นที่สั่นไหวเมื่อร่างอันเพรียวบางของเยาเยาถูกเปิดเผย ดวงตาแจ่มใสและเฉยเมยของนางจ้องลงไป ขณะที่ริมฝีปากสีแดงของนางแยกออกเล็กน้อย ศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราเพียงอย่างเดียว ทำให้เจ้ามั่นใจได้มากขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าควรดูดาบของเจ้าซะบ้าง สายตาของเซิ่งหันไปที่ดาบของเขาในทันที ดวงตาของเขาหดตัวลง ลวดลายเลือดบนดาบเริ่มจางลง อัคราหยวนหยดน้ำฝนเหรอ หัวใจของเซิ่งสั่นสะท้าน ท่าทีของเขาเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดขณะเขาจ้องมองไปที่เยาเยาและพูดว่า ค่ายกลของเจ้าไม่ได้มุ่งเป้ามาที่ข้าแต่เป็นศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราของข้าเยาเยาพูดอย่างไม่ใส่ใจ แม้ว่าศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราจะสามารถต้านทานอัคราหยวนบางส่วนได้แต่อัคราหยวนบางส่วนก็สามารถต้านทานมาได้เช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกเจ้าว่าเจ้าค่อนข้างไร้เดียงสาเกินไปถ้าเจ้าเชื่อว่าศาสตร์นี้จะทำให้เจ้าดูถูกอัคราหยวนได้คงเซิ่งขมวดคิ้วเขาไม่เคยคาดคิดว่าตั้งแต่แรกเยาเยาไม่ได้เล็งเป้ามาที่เขาแต่เล็งไปที่ศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราเมื่อศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราของเขาถูกทำให้เป็นกลางความได้เปรียบของเขาก็จะค่อยๆหายไปเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าข้าจะต้องต่อสู้กับเจ้าด้วยพละกำลังของตนเองคงเซิ่งถอนหายใจเบาๆขณะดวงตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นดุร้ายพลังหยวนอันน่าตกใจค่อยๆพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเดิมทีเขาตั้งใจจะใช้ศาสตร์โลหิตทำร้ายอัคราเพื่อเอาชนะเยาๆให้เร็วที่สุดแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าแผนของเขาไม่เป็นผลเยาๆเป็นปัญหามากกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้มาก ข้าได้แต่หวังว่าไปลี่เจ๋อจะสามารถเอาชนะโจหยวนได้อย่างรวดเร็วและปลดปล่อยศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจากค่ายกลมา ดูเหมือนว่าเยาๆจะอ่านความคิดของขงเซิ่งได้ริมฝีปากของนางขยับขึ้นเล็กน้อยขณะที่นางกล่าว หากว่าเจ้ายังหวังจะพึ่งไปลี่เจ๋อ ข้าเกรงว่าเจ้าจะผิดหวังดวงตาของเซิ่งหลีลงขณะพูดอย่างเย็นชา เจ้าหมายถึงอะไรในขณะนี้เขาได้อยู่ในค่ายกลของเยาเยาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ภายนอกด้วยการแตะเบาๆด้วยพู่กันอัคราหยวนของนางพื้นที่โดยรอบก็เริ่มสั่นไหวเผยเห็นโลกภายนอกขึ้นมาสายตาของเซิ่งมองไปยังสนามรบของโจหยวนและไปลี่เจ๋อในทันทีดวงตาของเขาหดตัวลงอย่างกระทันหันเขาสามารถมองเห็นเพียงร่างโจหยวนเท่านั้นคลื่นพลังหยวนของไปลี่เจ๋อได้หายไปจากทะเลสาบหยวนแล้ว เป็นไปได้ยังไงในขณะนี้แม้แต่คนอย่างคงเซิ่งก็ยังไม่สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของเขาได้ ไปลี่เจ๋อแพ้โจหยวนได้ยังไงคงเซิ่งเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของไปลี่เจ๋อเป็นอย่างดีในขณะที่โจหยวนเป็นเพียงศิษย์เอกของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นควรจะมีช่องว่างระหว่างทั้งสองบุคคลเยาเยาไม่ตอบคำถามของคงเซิ่งนอกจากจะจ้องมองด้วยความขบขัน คงเซิ่งตระหนักว่าคำถามของเขานั้นน่าหัวเราะมากทีเดียวเนื่องจากความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าเขาไปแล้วท่าทางของเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่พักหนึ่งสุดท้ายเขาทำได้เพียงกัดฟันและพูดออกมาด้วยเสียงต่ำ ขยะไร้ประโยชน์ตอนนี้ไปลี่เจอแพ้กับโจหยวนสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยอยู่แล้วกลับเลวร้ายลงไปอีกในขณะที่ความหงุดหงิดพลุ่งพล่านในใจของเซิ่งโจหยวนที่อยู่ห่างไกลก็รู้สึกถึงเขารีบเงยหน้าขึ้นมามองไปทางเยาเยาและขงเซิ่งทันที สายตาของเขาสบกับสายตาของขงเซิ่งไปชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะหัวเราะในช่วงเวลาต่อมาร่างของเขาพุ่งไปหากลุ่มของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังต่อสู้กับศิษย์ยอดเขาแห่งดาบหลังจากเอาชนะไปลี่เจอได้โจหยวนก็มีอิสระในการกำจัดศิษย์ที่หลบหนีได้แล้วเมื่อโจหยวนเข้าร่วมการต่อสู้ฝ่ายของยอดเขาแห่งดาบก็จะตกอยู่ในความโกลาหลขณะที่ความตื่นตระหนกปรากฏขึ้นบนใบหน้าของศิษย์จำนวนมากร่างหลายร่างพุ่งออกมาจากกลุ่มอย่างรวดเร็วพลังหยวนทรงพลังพุ่งผ่านไปทั่วร่างกายซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหยวนหงแม้แต่น้อยพวกเขานั้นพยายามหยุดยั้งโจหยวนตูมตูม ความพยายามของพวกเขาไร้ประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดโจหยวนนั้นห่างไกลจากตัวเขาในอดีตมากหากโจหยวนต้องต่อสู้กับหยวนหงอีกครั้งในตอนนี้หยวนหงก็แทบจะสู้เขาไม่ได้แล้วไม่นานศิษย์แล้วศิษย์เล่าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากโจหยวนถูกเตะออกจากทะเลสาบหยวนในทันทีเมื่อเผชิญกับฉากนี้ผู้สอดแนมจากยอดเขาต่างๆทำได้เพียงส่ายหัวไปมาสถานการณ์ได้ตกอยู่ในมือของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์แล้วเมื่อขงเซิ่งและเจ้าจูต่างก็ไม่สามารถออกจากสนามรบได้จึงไม่มีใครในฝั่งของยอดเขาแห่งดาบที่จะหยุดโจหยวนได้เลยเมื่อเวลาผ่านไปศิษย์ทั้งหมดของยอดเขาแห่งดาบยกเว้นขงเซิ่งและเจ้าจูก็จะถูกคัดออกจากพิธีนี่เป็นสิ่งที่ขงเซิ่งก็เข้าใจโดยธรรมชาติเช่นเดียวกันสีหน้าของเขาจึงดูน่าเกลียดมากเขาไม่คาดคิดว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปในลักษณะนี้ยอดเขาแห่งดาบเหนือกว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อย่างขาดลอยและการรับมือกับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ควรจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายใครจะไปคิดว่าเขาไม่เพียงแต่จะล้มเหลวในการได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายแต่ยังถูกบังคับให้ตกสภาพเลวร้ายเช่นนี้โดยยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยดวงตาอันสดใสของเยาเยาจ้องมองกล่าวยังไม่รีบร้อน ยอดเขาแห่งดาบจะยังคงรักษาศักดิ์ศรีไว้ได้บ้างหากพวกเจ้าเลือกที่จะถอนตัวจากทะเลสาบหยวนดวงตาของเซิ่งเปลี่ยนเป็นเย็นชาขณะที่เขาโต้ตอบอย่างใจเย็น เจ้าเพ้อฝันอะไร งั้นเราก็คงต้องไล่พวกเจ้าออกไปทีละคนนางสะบัดข้อมือเบาๆพู่กันอัคราหยวนของนางตกลงทันทีอัคราหยวนจำนวนนับไม่ถ้วนก่อตัวขึ้นสายฟ้าและเปลวเพลิงผสานเข้าด้วยกันมันเต้นเป็นจังหวะด้วยความรุนแรงที่ไม่มีใครเทียบได้ครืดอัคราหยวนสายฟ้าและเปลวเพลิงบิดตัวเข้าด้วยกันเหมือนกับงูขนาดยักษ์พุ่งเข้าหาขงเซิงพลังหยวนรุนแรงระเบิดออกจากร่างของขงเซิงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่กั้นอะไรไว้อีกต่อไปแล้วเนื่องจากความโกรธที่โหมกระหน่ำในใจ ตูม การต่อสู้อันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองขนาดของการต่อสู้นั้นชัดเจนว่าใหญ่กว่าการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและไปลี่เจ๋อมากแต่ไม่ว่าขงเซิงจะโจมตีอย่างรุนแรงเพียงใดเขาก็ไม่สามารถหลบหนีจากการโจมตีอย่างไม่ปราณีของอัคราหยวนที่นับไม่ถ้วนได้ทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับแต่ละอันโดยตรงโดยพลังทั้งหมดที่เขามี เมื่อเวลาผ่านไปการโจมตีของขงเซิงก็บ้าคลั่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาได้เห็นว่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆถูกกำจัดหลังจากที่โจหยวนเข้าสู่สนามรบภายในค่ายกลสวรรค์สับสนเบื้องล่างนั้นเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบอีกมากมายต่างก็ต่อสู้อย่างดุเดือดกับสัตว์อสูรน้ำโดยพวกเขาก็ถูกกำจัดไปทีละคน นี่ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับยอดเขาแห่งดาบขณะที่หน่วยสอดแนมจากยอดเขาต่างๆเฝ้าดูพวกเขาก็เข้าใจว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้นั้นปรากฏอย่างชัดเจนแล้วหากสถานการณ์ยังคงดำเนินต่อไปยอดเขาแห่งดาบก็คงเหลือเพียงผู้ถูกเลือกสองคนเท่านั้นในขณะที่ศิษย์คนอื่นๆทั้งหมดก็จะถูกกำจัดออกมันคงเป็นบทสรุปที่น่าสังเวชใจมากเลยทีเดียวยอดเขาแห่งดาบเตะกระดานโลหะเข้าแล้วในครั้งนี้ศิษย์จากยอดเขาต่างๆก็ต่างถอนหายใจ เวลาได้ไหลไปอย่างช้าๆเหลือเพียงศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเพียงไม่กี่สิบคนท่ามกลางศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์หลายร้อยคนบนท้องฟ้าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบไม่มีทางออกไม่มีวี่แววของความสนุกสนานอีกต่อไปโจหยวนจ้องมองเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบที่หวาดกลัวอย่างสงบเขาโบกมือและพูดว่า กำจัดพวกเขาทั้งหมดไม่ต้องลังเลหลังจากกำจัดศิษย์ยอดเขาแห่งดาบคนอื่นๆทั้งหมดได้แล้วพวกเขาก็จะสามารถมุ่งความสนใจไปที่การจัดการกับขงเซิ่งและเจ้าจูได้คลืดฟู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 ทว่าขณะที่ฝั่งของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์กำลังเตรียมตัวจะโจมตีนั้นจู่ๆก็มีฟ้าร้องดังขึ้นโจหยวนเงยหน้าขึ้นไปขมวดคิ้วขณะมองไปในระยะไกลเมฆฝนรวมตัวกันมีสายฟ้าแลบแวบวาบหลายสายหลังจากสายฟ้าสงบลงร่างอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทีละล่างโจหยวนเห็นใบหน้าอันคุ้นเคยท่ามกลางพวกเขาเหล่านั้นลู่หยาร้องตะโกนด้วยความประหลาดใจข้างๆเขา ผู้ถูกเลือกจากยอดเขาอีกห้าแห่งดวงตาโจหยวนหลีลงขณะที่การต่อสู้สะท้วนโลกกำลังเกิดขึ้นนั้นผู้ถูกเลือกจากยอดเขาทั้งห้าที่เหลือก็ได้มาปรากฏตัวเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองร้อยสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสุดท้าย ผู้ถูกเลือกจากยอดเขาอีกห้ายอดเขามาทำไมกันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ